กลับมาช่วงที่สองของรายการนะคะ จับตาอะไรดีคะพี่สำราญ
อย่างที่เกริ่นไว้เรื่องที่สภาเมื่อวาน นอกเหนือจากภาษีทรัมป์แล้วเนี่ยในเรื่องของ ไอ้สิบเอ็ดชั่วโมง
ค่ะ
เรื่องที่เสนอญัตติด่วนด้วยวาจานะเสนอโน่นนี่นั่นนะฮะ คุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเป็นคนเสนอญัตติเองนะ ภัยพิบัติแล้วก็อะไรนะเรื่องของ
ผลกระทบจากภาษีทรัมป์
ภาษีทรัมป์แล้วก็เรื่องของความมั่นคง
ค่ะ
แต่ตอนต้นๆนั้นได้พูดถึงเรื่องของพรบคาสิโนที่เรียกกันสั้นๆนะประกาศจุดยืนเลย
ค่ะ ก็คือไม่เห็นด้วยกับคาสิโนไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายฉบับนี้หรือฉบับไหนก็ตาม
ไม่เอาคาสิโน
นี่เลขาพรรคภูมิใจไทยนะ
ใช่ แล้วพูดยาวสามสิบกว่านาทีนะ
ค่ะ
กว่าจะปิดลงได้ มาวิเคราะห์กันยังจนนาทียังวิเคราะห์กันไม่จบนะ
อือฮึ
เป็นการทำปืนลั่นหรือเป็นการจงใจพูด
คือตอนแรกนึกว่าพูดในนามภูมิใจไทยแต่ประเด็นคือตอนหลังอ่ะหัวหน้าพรรคคุณอนุทินอ่ะมากลับลำบอกว่าพูดในนามส่วนตัว
ผิดคิวไปหน่อย
<laughs> เพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์กันนะคะเดี๋ยวจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาจากนิด้านะคะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะ สวัสดีอาจารย์พิชัยครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านและท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อาจารย์พิชัยวิเคราะห์ว่าเป็นการปืนลั่นหรือว่าจงใจพูดเมื่อวานนี้ ตั้งใจ
อ๋อเป็นการเป็นการจงใจพูดอย่างชัดเจนครับคุณสำราญ
จงใจเลยเหรอ
จงใจ
แล้วก็ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญทางวาทกรรม และก็การจัดวางตำแหน่งทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เขาก็ใช้เวทีสภาเนี่ยเป็นการสื่อสารเชิงอุดมการณ์
อืม
แล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย มันก็สร้างผลกระทบต่อเสถียรเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับ
อืม
คือถ้าเราสังเกตเห็นในระยะหลังเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยเขาพยายาม present ตัวเองเป็นพรรคเชิงอุดมการณ์เนี่ยมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอุดมการณ์อนุรักษ์นิยม ทั้งหลายเนี่ยนะครับตั้งแต่การเปลี่ยนสีของโลโก้พรรค ที่เอาสีแดงออกไปเลยแล้วก็มีสีน้ำเงินแบบทั้ง แบ่งเข้มข้นอ่ะทั้งหมดเลยใช้สีน้ำเงินทั้งหมดเลย แล้วก็ตามด้วยการที่คุณชัยชนกเนี่ยก็ประกาศ กลางสภานะครับในเรื่องนี้ ซึ่งก็ การประกาศกลางสภานั้นเนี่ย มันก็ มีลักษณะที่มันอย่างแรกก็คือว่ามันอาจจะมีความขัดแย้งกับตัวเองอยู่เล็กน้อยนะ
ครับ อืม
คือในในช่วงแรกเนี่ยก็เหมือนกับเชิดชูนายก แต่ว่ามันก็ตบด้วยการต่อต้านนโยบายรัฐบาล
อืม
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเล่นเกมการเมืองสองชั้นน่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยก็พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้นำรัฐบาลก็คือคุณแพทองธารเนี่ย
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ แสดงออกถึงการแยกตัวทางอุดมการณ์อย่างชัดเจนนะเพื่อวางรากฐานทางการเมืองให้กับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยจะได้ไม่แปดเปื้อน กับนโยบายที่เป็นข้อถกเถียงที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่าทางคุณชัยชนกเนี่ย เขากำลังจะใช้ฉาก สภาผู้แทนเนี่ย
อืม
เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของ การเป็นผู้นำทางการเมืองรุ่นใหม่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เป็นการสื่อสารว่าไอ้นักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ยของพรรคเนี้ย ของ แล้วก็ของตระกูลชิดชอบเนี่ย
เป็นอย่างนี้
เป็นพรรคการเป็นนักการเมืองที่ห่วงใยประชาชนมากกว่า
อืม
ผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วถ้าคุณสำราญจับ รายละเอียดช่วงแรกๆที่คุณ
ครับ
ชัยชนกแก พูดถึงคุณแพทองธารนะแกก็ตบท้ายว่าขอบคุณที่คุณแพทองธารในคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับอันนั้นก็ชมไปกันแน่กันแหนไปนะครับ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ยการที่แสดงลักษณะเช่นนี้เนี่ย เหมือนกับพยายามที่จะลบภาพ ของพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคแบบบ้านใหญ่ ทั้งหลายเนี่ยหรือว่าเป็นพรรคที่ต่อรองเนี่ย ซึ่งหลายคนก็คงจะติดอยู่กับภาพลักษณ์นี้
อืม
ให้กลายมาเป็นพรรคที่คำนึงถึงผลประโยชน์ ของประเทศเนี่ยเป็นหลัก คำนึงถึง ผลประโยชน์ของประชาชน แล้วก็รวมทั้ง
ครับ
ก็เป็นการประกาศว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่แค่หางเครื่องของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับ
อ๋อ สุดท้าย
เอ่อเรียกได้ว่าคุณชัยชนกเนี่ยแกก็มีความสามารถในการเบี่ยงเบนประเด็นนะจากความขัดแย้งในสภาเนี่ยไปสู่ความห่วงใย
ครับ อืมอืม
ของมนุษยชาติเลย แล้วก็พยายามสื่อสารว่าคาสิโนเนี่ยมันเรื่องเล็กแต่เมื่อเทียบกับวิกฤตโลกที่เรากำลังเผชิญอยู่
ฮะ โอเคทีนี้อาจารย์ครับ
ก็อันนี้เนี่ยมันก็ครับ
กลับกลับ กลับขออภัยอาจารย์พิชัยถ้าถาม ขออนุญาตขมวดนิดหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่แรงกระเพื่อมทางการเมืองระดับไหนแผ่นดินไหวจากภูมิใจไทยเที่ยวนี้มันจะ มันจะสั่นสะเทือนรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อผมคิดว่าทั้งสองพรรคจะต้องทบทวนให้ดีนะครับ คือภูมิใจไทยแสดงออกขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่ถอนตัวจากรัฐบาลเนี่ยก็เรียกว่าก็จะทำให้ เกิดภาวะที่เสื่อมหนักเข้าไปอีก
อ๋อ
แล้วก็ภาพลักษณ์ของการเล่นเกมสองหน้าเนี่ยมันก็ยิ่ง ยิ่งมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ครับครับ
และรวมทั้งภาพลักษณ์ที่พยายามสื่อสารในเชิงอุดมการณ์แล้วก็พยายามยกระดับ
อืมอืม
พรรคของตัวเองเป็นพรรคเชิงอุดมการณ์เนี่ย
ครับ
มันก็จะล่มสลายลงไปนะครับขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าไม่เอาภูมิใจไทยออกเนี่ย
ครับ
ก็หมายความว่ามันสิ้นสุดภาวะการนำแล้วล่ะคุณ
อ๋อ อ๋อ
คุณสำราญ
ครับครับ
เพราะว่า ถูกเขาเอ่ออะไรล่ะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือตบหน้ากลางสภาแบบนี้เนี่ยถ้ายังอยู่ร่วมกันได้ก็แปลว่าเอ่อก็กำลังถูกเขาขี่คอ
โอเคอาจารย์ครับวัน
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูว่าสองพรรคนี้เนี่ยพรรคไหนจะตัดสินใจก่อนกัน
ครับ เอาครับ
ระหว่างการประกาศแยกตัวไปเองกับการถูกปรับออกนะครับ
<laughs> เอาเราตั้งโจทย์ตามนี้ก่อนอาจารย์วันนี้ขออภัยนะเวลาสั้นนิดเดียวนะครับ
ครับ
โอกาสหน้ารบกวนใหม่อาจารย์ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์พิชัยค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ประเด็นชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ตั้งโจทย์เอาไว้
แรงเหมือนกันนะ จะขับออกเลยเหรอคะ หรือต้องถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมเลยเหรอคะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องวิเคราะห์กันต่อเรื่องนี้
จะมี after shock หรือเปล่ารอติดตามนะคะ
นะ แต่ช่วงหน้าห้ามพลาด
ค่ะ
อะไร
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ